มีเพื่อนๆในช่องถามว่าเฮ็ดจั่งใดของผมปลูกหัวมันคือบ่ขยายบอกแหน่ประมาณนี้นะคะ ทางขวัญเรือน channel กันเลยได้โอกาส บันทึกวิดีโอนี้ไว้แล้วก็จะเอาลงให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารประโยชน์ หรือว่าแบ่งปันเวลาที่จะปลูกกระชายต่อนะเราก็มาพบกับเจ้าของแปลงค่ะ คุณยายแนะนำตัวเองหน่อย
จ้ะคุณยายสำราญบนคลองจ้ะ
เทคนิคการปลูกกระชายแบ่งปันหน่อยค่ะ
อ๋อการปลูกกระชายนะคะ ให้มันได้ดีได้งามมีหัวดี คือเราต้องปรุงดิน อ่าทำแปลงให้สวยงามให้มันได้กันกับฝุ่นให้ดีๆค่ะ ให้ดินมีไอ้มูลสัตว์คลุกเคล้าใส่กันให้ดีได้เป็นอาทิตย์จังปลูก แล้วเอาหัวกระชายกิ่งหัวชายที่มันเป็นหน่อเล็กๆมาปลูกหรือว่าเรามีต้นที่มันเป็นต้นพันธุ์มันก็ได้มาปลูก ปลูกให้ห่างกันประมาณห้าเส้นนี่ห้านิ้วค่ะ แต่แต่ละต้นอันนี้แต่นี่
ใส่หา หานิ้วหมายถึงจั่งใด
หมายถึงว่า นี่ระยะ
โอ้นี่นี่นี่ระยะเด้อค่ะระยะเพิ่น
นี่ ระยะของความ อันนี้ที่ปลูกถี่ไปเพราะว่ามันมันหัวเล็ก ถ้ามันได้ต้นต้นสมบูรณ์นี่เราจะปลูกได้ขนาดห่างเท่ากันกับที่เอามือกลางออกอย่างนี้ห่างกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม ระยะห่างส่ำนี้
ให้เป็นระดับระดับเลย เวลามันเป็นหัวมันจะขยายหัวได้ดี สวยงาม ปีแรกถ้ามันราคาบ่ดี มันบ่เป็นหัวดีเราก็บ่ต้องเก็บ แต่ปลูกครั้งแรกนี่เราปลูกไว้ แล้วให้เอาฟางปกไว้นะคะ อันนี้ อันนี้บ่มีฟาง
ให้คุมแปลง
ไอ้ทำทำวัดปรุงดินให้ดีไว้ ให้มันเข้ากันกับฝุ่นดีซะก่อนคลุกเข้าใส่กันไว้ ให้ได้หนึ่งอาทิตย์จังมาปลูก ปลูกแล้วถ้ามันแล้งบ่มีฝนเราก็เอา เอาฟางคลุมไว้แล้วก็น้ำหดค่ะหดเทื่อหนึ่งสามมื้อจังหดก็ได้ หลังจากนั้นแล้วมันก็สิงามไปเรื่อยๆถ้าหน้าฝนเราก็บ่ค่อยได้หดนี่สิลงหัว
ทางนั้นเดะแม่นอิหยังทางนั้น
หาลง อ๋อนี่บ่ผักไส้ผักอีตูของพืชผักสวนครัวพอได้กินดอกกับ
กะละมังนั่นเดะแม่นหยัง
ขิงขิงมีขิงมีหวานหอม ปลูกไว้ในครัวเรือน ให้มีกินมีใช้
มาเบิ่งขิง มาเบิ่งขิง
อืมขิง